ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพัน
เรียนแพทย์หญิงอนุธิดา ปทุม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแก่งกระจาน หัวหน้าฝ่ายทุกๆฝ่าย พี่ๆน้องๆทุกท่าน 32 ปี ที่แขกรับราชการอยู่โรงพยาบาลแก่งกระจาน 32 ปีที่ประทับใจอย่างไม่มีวันลืม ได้ทั้งความรู้ประสบการณ์ชีวิตสิ่งดีๆ มีคุณค่าต่อชีวิตมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แขกต้องขอขอบคุณ คุณหมอสุมาลี ภักดีโยธินเป็นอย่างสูง ที่ผลักดันให้แขกได้ทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ อีกท่านขอขอบคุณนายแพทย์ภานุวัฒน์ ทรัพย์คีรี ได้เมตตาส่งเสริมจนทำให้แขกได้ดำรงตำแหน่งลูกจ้างประจำโรงพยาบาลแก่งกระจาน ขอขอบคุณหัวหน้างานคุณวัชรวรรณ เพชรแจ่ม ที่ให้โอกาสได้ทำงานในจุดนี้ คอยให้ความช่วยเหลือดูแลแนะนำในการทำงาน และขอขอบคุณผอ.หัวหน้าฝ่าย ทีมงานบริหาร พี่ๆน้องๆ และอาจเอ่ยนามไม่ทั่วถึง สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้จัดงานเลี้ยงส่งวันเกษียณและทุกกิจกรรม แขกประทับใจมาก ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านพร้อมครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป ขอบคุณค่ะ